บทที่ หก โรงมหรสพทางวิญญาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ฉันกวาดสายตาดูภาพบนฝาผนังรอบๆห้องโถงนี้ มีคำบรรยายหรือข้อความสื่อด้วยหลายภาษา คือจีน อังกฤษ ไทย และญี่ปุ่นปะปนกันไป แล้วมาสะดุดเอะใจตรงภาพข้างประตูทางออกทั้งสองภาพ เป็นภาพผู้ชายเอียงซ้ายครึ่งตัว ใต้ภาพมีข้อความกำกับว่า Know Thyself จงรู้จักตัวเอง ฉันจำได้แม่นเลยว่านี่คือวาทะอมตะของนักปราชญ์ชาวกรีกโบราณเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว คือท่านโซกราตีส ท่านสอนให้เยาวชนชาวเอเธนรู้จักตัวเองเสียก่อน เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญมาก จากนั้นได้เน้นความรู้ต้องคู่คุณธรรม หรือคุณธรรมคือความรู้ ด้วยความปรารถนาดีมุ่งมั่นในการสอนแนวถามมาตอบไป หรือ dialectic การมีจุดยืนที่โดดเด่นและชัดเจน ไปขัดกับกลุ่มที่ไม่พอใจและมีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้อง จึงถูกฟ้องร้องกล่าวหาให้ร้ายจนหมดหนทางแก้ ในที่สุดแพ้คดีจนติดคุก ท่านโซกราติสยอมรักษาสัจวาจา ตามที่ได้สั่งสอนเยาวชนไว้ ไม่ยอมหนีออกจากคุกยอมตายในคุก นาทีระทึกใจเมื่อผู้คุมถือถ้วยยาพิษมายื่นให้ท่านโซกราติส ท่านยอมรับแล้วดื่มยาพิษชื่อแฮมร็อก แล้วเดินให้ยาพิษทำงาน เมื่อขาเริ่มเย็นแข็งจึงล้มตัวลงนอนบนเตียง ตายต่อหน้าลูกศิษย์หลายคน นี่คือตัวอย่างการจารึกประวัติคำสอนด้วยชีวิตของปรมาจารย์ให้เรารับรู้จนทุกวันนี้ เมื่อมองขึ้นภาพบนสุด เป็นภาพชุดของชายหนุ่มเดินตามหาควายที่หายไป เขียนอยู่ในวงกลม มีสิบภาพ แต่ละภาพมีอักษรจีนเพียงสองตัวหรือสี่ตัว กินความหมายลึกซึ้ง ต้องมีประสบการณ์ทางจิตมาบ้าง ถึงจะตีความหมายได้ดี ภาพชุดนี้เป็นเป้าหมายทางจิตแนวเซน ซึ่งได้รับอิทธิพลจากความเป็นธรรมชาติแห่งเต๋าของจีนนั่นเอง มีหลายภาพที่ฉันแปลกใจ คือ แต่ละภาพมีชื่อกำกับว่า อีมานูเอล เชอร์แมน แล้วนี่คือใคร ฉันไม่รู้จัก ฉันสงสัยอยู่ในใจ เมื่อพิจารณาดูจากภาพแล้วต้องเป็นชื่อคนวาดภาพนี้แน่นอน การสื่อความหมายของภาพนั้นมีแนวความคิดโน้มเอียงไปทางเซนอย่างชัดเจนเลย ฉันค่อยๆเดินดูภาพต่อๆไป เห็นภาพของเซนจีน เซนญี่ปุ่น จากนั้นจิตฉันเริ่มทำงาน เกิดจินตนาการไปตามภาพนั้นๆ มาสะดุดตกใจให้ฉันต้องหยุดคิด หยุดจินตนาการได้แล้ว เพราะแต่ละภาพนั้นได้ลากจิตลากอารมณ์ฉันไปหลายประเทศแล้ว สมควรแก่เวลาให้จิตยุติความคิดปรุงแต่งเสียที ณ เวลานี้ ตรงนี้ ฉันเพิ่งจะมาถึงสวนโมกข์ตอนเช้านี่เอง